สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องจีนอีกแล้วนะคะ หนูมาอัปเดตชุดเดรสสวยๆให้คุณพี่ได้รับชมกันค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะจะเป็นการรวบรวมงานอก 30 บวก เป็นเดรสแฟชั่นหลากสีค่ะคุณพี่ๆค่ะ ตัวละ 69 บาทเท่านั้นนะคะ ซื้อ 3 ตัว 207 บาท หนูส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะที่รับชมหนูทางช่องทาง YouTube หนูจะใส่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ไว้ใต้คลิปวิดีโอ พี่ๆสามารถเอาเบอร์หนูไป add LINE ได้เลยค่ะ หรือ add LINE ไม่เป็นยกหูโทรศัพท์สั่งซื้อได้เลยนะคะ จะมีน้องๆทีมงานคอยรับโทรศัพท์อยู่จ้า มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยดีกว่านะคะ ตัวนี้บอกเลยน่ารักมากพี่ๆขาดูทรวดทรงของเขา เป็นคอปกมีกระดุมนะคะ แล้วก็เป็นกระโปรงจีบหน่อยนะ ตัวนี้เป็นพื้นสีน้ำตาลค่ะพี่ๆขาเน้นสุภาพเน้นใส่ไปงานตัวนี้ได้หมดนะคะ 36 28 40 36 28 40 ค่ะพี่ๆขา ไปงานทำงานออกงานสังคมตัวนี้ได้นะคะ 69 บาทเท่านั้นจ้า ตัวต่อไปค่ะพี่ๆขา สีฟ้าพาสเทลออกเขียวๆหน่อยนะ พี่ๆดู ตรงแขนของเขาคือแบบเหมือนแขนเจ้าหญิงมากค่ะ ตัวนี้เป็นคอกลมนะคะ ความยาวประมาณเข่านะคะพี่ๆขาด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บค่ะ สวยมาก ตัวนี้ 36 32 44 36 32 44 ค่ะพี่ๆตัวนี้นะคะพี่ๆคนไหนลงได้นะมารับไปเลย ตัวต่อไปค่ะ เจ้าหญิงมากพี่ๆโอ้ยเจ้าหญิงสุดๆพี่ๆดูค่ะ ตัวนี้เป็นสีออกครีมครีมหน่อยนะคะ เป็นทรงปล่อยๆ 36 38 ฟรี 36 38 ฟรีค่ะพี่ๆ งานปักเด้อตัวนี้แจ่มมาก ด้านหลังนะคะจะเป็นตัวเกาะนะคะ คือจะทำให้เราใส่ง่ายขึ้นนะคะ เป็นกระโปรงทรงปล่อยนะ พี่ๆชอบตัวนี้นะคะ ทักแชทหาหนูได้เลยนะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้ออกฟ้าหน่อยนะคะ เป็นมินิเดรสนะคะ กระโปรงเป็นกระโปรงปล่อยๆเนาะ ด้านหลังเป็นซิปค่ะ เป็นซิปซ่อนตะเข็บค่ะพี่ๆค่ะ ตัวนี้ใส่ทำงานได้เพราะสุภาพนะคะ 36 28 ฟรี 36 28 ฟรีค่ะ ใส่ได้มารับนะคะ ตัวนี้เป็นงานปักนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้น่ารักมาก สุภาพเวอร์พี่ๆ เนี่ย ทรงแบบคุณหนูคุณนายมาก ตัวนี้นะคะ 34 28 40ขออภัยค่ะ 34 28 48 34 28 48 ค่ะพี่ๆขาเป็นทรงบอลลูนหน่อยๆนะ ตัวนี้ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บค่ะ งานของเขาเป็นงาน ผ้าปักนะคะ ด้านบนเป็นลูกไม้ค่ะพี่ๆค่ะ เป็นลูกไม้มีโบตรงกลางนะ แยกส่วนทรงได้ชัดมากค่ะ ใส่ได้มารับนะคะ หรือว่าซื้อเป็นของขวัญของฝากแจกพี่ที่ทำงานนะคะ ก็สวย ตัวต่อไปค่ะ สาวเท่ๆนี่มารับตัวนี้เลย โอ้สาวเท่ ตัวนี้ 34 28 34 34 28 34 ค่ะพี่ๆขาตัวนี้น่ารักมาก เป็นยีนที่เป็นเดรสค่ะ เลยเข่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เลยเข่ามาประมาณคืบหนึ่งค่ะ เกือบถึงคืบนะ ตัวนี้สีสันสดใสมาก 69 บาทงานยีนหาไม่มีแล้วนะ นี่สวยมากค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้เป็นงานออกแนวผ้าไทยนะคะ แต่เขาไม่ใช่ผ้าไทยจริง ๆนะคะ คุณพี่ ตัวนี้จะเป็นออกแนวผ้าแพรค่ะ แล้วผสมผ้าซาตินนะคะ เพราะมันจะมีความเงาและความลื่นค่ะ คุณพี่ขา เป็นอย่างนี้เลย 38 34 54 38 34 54 ค่ะพี่ๆขา กระโปรงออกแนวบานๆปล่อยๆนะ เป็น1 2 3 4 เป็นการแยกชั้นที่สวยมากนะคะ ด้านหลังของเขานะ ตัวนี้มีซิปซ่อนตะเข็บด้านข้างนะคะ ใช้งานไม่ยากนะพี่ๆนะ เป็นสีแดงเลือดนกค่ะ ตัวนี้สีหรูมาก ตัวต่อไปค่ะน้อง พี่ๆดู ตัวนี้เป็นมินิเดรสนะคะ ทรงตรงเป็นเดรสออกแนวเรียบๆหน่อยนะ ตัวนี้เหมาะสำหรับใช้ชีวิตประจำวันได้เลยค่ะ 30 26 36 นะคะ 30 26 36 ค่ะ เป็นสีเหลืองอ่อนนะ หรือว่าเป็นสีครีมหน่อยๆนะคะ ด้านบนมีตาข่ายค่ะพี่ๆค่ะ ทั้งเซ็กซี่ทั้งเรียบร้อยในตัวเดียวกันนะพี่ๆนะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้ 32 26 44 32 26 44 ค่ะพี่ๆค่ะ น่ารักมาก เขาเป็นซิปหลังนะคะ แล้วก็ด้านบนเป็นผ้าแนวตัดหนา สีดำขาวตัดกันได้สวยมาก แล้วก็กระโปรงออกบานหน่อยนิดนึงนะคะ กระโปรงคล้ายๆทรงบอลลูนค่ะพี่ๆค่ะ ใครลงได้นะ หรืออยากซื้อไปเป็นของฝากให้ญาติ ให้ลูกให้หลานอย่างเงี้ยพี่ๆ มาซื้อไปได้เลยนะคะอันนี้เป็นมินิเดรสแขนกุดค่ะพี่ๆค่ะ ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บนะ 32 28 ฟรี 32 28 ฟรี หนูให้ดูงานชัดๆค่ะ ตัวนี้งานสวยนะคะ งานจริงสวยมาก สีสันสวยสดใสมากค่ะพี่ๆหนูให้ดูงานชัดๆอุ้ยพี่ๆดูงานดิ ด้านหลังขออภัยค่ะ ตัวนี้สวมเลยนะพี่ๆนะ แต่แบบเป็นมินิเดรสที่สวยที่ละมุนมากๆค่ะ ตัวนี้ 36 36 36 36 36 36 ค่ะพี่ๆขา งานสวยงานใหม่มาก ตัวเนี้ยขึ้นห้างน่าจะมีพัน up นะคะ เพราะว่าเขาสวย มันเน้นแบบความน่ารักอะค่ะ มาเรียบๆหน่อยนะคะ ทรงนี้จะเป็นทรงคุณนายเรียบๆนะคะ 32 26 ฟรี 32 26 ฟรี คนไหนสัดส่วนชัดเจนนะคะ มาเอาตัวนี้ไปได้เลยค่ะ ใส่ยังไงก็สวย ด้านหลังเป็นกระดูขอโทษค่ะ ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บนะคะ พี่ๆค่ะ ความยาวประมาณเข่าค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้เป็นมินิเดรสนะพี่ๆนะ เป็นเหมือนเสื้อยาวๆอะค่ะ เป็นมินิเดรสจะใส่กับกางเกงซับในก็ได้ หรือพี่ๆจะใส่เป็นเดรสเลยก็สวย หรือจะใส่เป็นกางเกงกับกางเกงก็สวยนะคะ ตัวนี้ 38 38 38 38 38 38 ค่ะพี่ๆ สวยมากนี่พี่ๆดู ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้เป็นมินิเดรสออกแนวน่ารักคิคุอโนเนะนะพี่ๆนะ 32 30 ฟรี 32 30 ฟรีค่ะ เป็นสีออกแนวโอรสนะคะ เป็นเดรสมินิเดรสแขนกุดนะ แล้วก็กระโปรงปล่อยๆหน่อยนะคะพี่ๆ นี่พี่ๆเห็นไหมเขาจะมีการประดับเม็ดมุกด้านหน้าหรูมากตัวเนี้ย69 บาทเท่านั้นนะคะ ไม่รู้จะซื้อไปทำอะไรก็ซื้อฝากก็ได้ เพราะว่าเดรสแบบนี้มันราคาสูงอยู่แล้ว ซื้อเป็นของฝากเขาก็ปลื้มใจอะค่ะพี่ๆค่ะ32 26 ฟรี 32 26 ฟรีค่ะตัวนี้ออกงานละออกงานสังคมออกงานกลางคืนได้นะคะ เพราะว่าชุดจะมีความเงานะพี่ๆนะ แล้วก็เหมือนมันปักหน่อยๆอะค่ะ ตัวนี้ใช้งานง่ายนะคะพี่ๆค่ะ มีซิปซ่อนตะเข็บอยู่ด้านข้างเนาะ ทรงเขาเป็นอย่างนี้ค่ะ ด้านหน้าด้านหลังพอกันนะคะ สวยมากมันหรูๆอะค่ะพี่ๆค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้เป็นมินิเดรสนะคะ ตัวนี้เป็นมินิเดรสนะ เป็นเดรสสายเดี่ยวค่ะพี่ๆ เป็นสีครีม ด้านหลังมีซิปซ่อนตะเข็บนะคะ 34 30 40 34 30 40 นะคะสำหรับสาวไซส์ S นะพี่ๆนะตัวนี้ สาวไซส์ S ใส่กำลังสวยเลยค่ะ ตัวต่อไปค่ะ พี่ๆสีแดง สีแดงสวยมาก ตัวนี้ 34 28 48 34 28 48 ค่ะ เป็นเดรสแขนยาวนะคะ กระโปรงเหนือเข่ามาประมาณ 2 นิ้ว 3 นิ้วนะคะ ตัวนี้ซิปซ่อนตะเข็บด้านหลังนะพี่ๆนะ ใส่ทำงานได้ค่ะ ยังถือว่าสุภาพอยู่นะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะน้องๆ ตัวนี้เป็นเดรสออกแนวน่ารักค่ะพี่ๆค่ะ ความยาวเลยเข่ามาประมาณคืบหนึ่งนะคะ เขาจะมีคอปกนะคะ ตัวนี้เราสามารถดึงได้นะคะ เพื่อให้เอวเราอ่ะมันชัดขึ้นค่ะ มันเป็นส่วนทรงชัดขึ้นนะ ตัวนี้ 28 36 42 28 36 42 ค่ะพี่ๆขาน่ารักมาก ตัวนี้หนูยังไม่ได้บอกไซส์ใช่ไหมหนูขออภัยนะเมื่อกี้ 34 28 48 นะคะ 34 28 48 ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ พี่ๆคนไหนนะอยากได้ เดรสแขนกุดนะ ไปใส่อยู่บ้านน่ารักน่ารักนะ มาเอาตัวนี้ไปได้เลยค่ะ เน้นใส่สบายเนาะ 34 34 44 34 34 44 ค่ะ เป็นแบบพี่ๆต้องหาเกาะอกใส่สักตัวนะคะ ตัวนี้เลิศเลย ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บนะคะ แล้วมันเป็นแบบลูกไม้ทั้งตัวอย่างเงี้ยพี่ๆต้องใส่ sport bra ก็ได้ค่ะ แล้วก็สเตย์สักตัวนะพี่ๆซับในอะค่ะ ตัวเนี้ยมันเซ็กซี่แล้วก็เรียบร้อยในเวลาเดียวกันนะคะ พี่ๆนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้ 32 26 44 32 26 44 ค่ะ เป็นมินิเดรสแขนกุดนะพี่ๆนะ ซิปด้านหลังนะ มันออกมาอย่างเงี้ย คือมันไม่ได้ดูแบบน่าเกลียดอะค่ะ มันดูน่ารัก มันดูสวย มันดูเท่เนาะ ตัวนี้ ใส่ง่ายด้วย แล้วเป็นแบบออกแนวเซ็กซี่ ออกแนวสปอร์ตในเวลาเดียวกันนะคะ ตัวต่อไป ถ้าหุ่นหนูเท่านี้นะ ชุดพวกนี้เสร็จหนูแล้ว 32 26 ฟรี 32 26 ฟรีค่ะพี่ๆค่ะ พี่ๆดู ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บนะคะ ตัวนี้จะเป็นออกแนวผ้าแพรผสมผ้าซาตินนะ มันจะมีความลื่นๆเงาๆค่ะ เลยเข่ามาประมาณ 2 นิ้วนะ ตัวนี้คือสวยเลยค่ะ ตัวนี้หนูให้ดูลายชัดๆ พี่ๆดูลายของเขาชัดๆ สวยมาก ใหม่มากด้วยค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้จะเป็นคุณหนูหน่อยๆนะ ตัวนี้ 34 26 ฟรี 34 26 ฟรีค่ะ สวยมาก พี่ๆดู ออกแนวแบบหรูๆคุณหนูหน่อยๆนะคะ ตัวนี้เห็นไหมมาเทียบแล้วมันจะเป็นประมาณนี้ค่ะ ใส่แล้วมันดูเรียบร้อยเนาะ ตัวนี้ 34 26 ฟรี 34 26 ฟรีนะคะ ตัวต่อไปค่ะ นี่ซื้อรอตุจีนก็ใส่ รอไปเลยพี่ไม่ต้องซื้อรออย่างเดียว36 28 ฟรี36 28 ฟรีนะคะ ใส่ความยาวประมาณเข่านะคะ ตัวนี้เป็นแขนประมาณศอกเนาะ มีคอปาดลงมานะคะ เนื้อผ้าดีมากพี่ๆขา ด้านหลังของเขาด้านหน้าของเขานะคะ เป็นสีแดงแรงฤทธิ์มาก เป็นสีที่แบบว่าให้ความหรูหรามากๆนะคะ36 28 ฟรีค่ะ ตัวต่อไปค่ะน้อง ตัวนี้เป็นเดทที่ใส่อยู่บ้าน ใส่ไปเที่ยวห้างได้ แต่หนูไม่แนะนำใส่ทำงานนะ ตัวนี้มันจะชิลไปนะคะ24 36 42 24 36 42 ค่ะพี่ๆขาเดี๋ยวหนูขอดูไซส์ใหม่อ๋อถูกต้องแล้ว พี่ๆดู ตัวนี้น่าจะเป็นอก 34 นะ ขออภัยค่ะ 34 36 42 ค่ะ 34 36 42 นะคะ หนูขออภัยค่ะพี่ๆ สวยมาก พี่ๆดูดิ พี่ๆคนไหนนะคะ ชอบงานเรียบร้อยนะ มาเอาตัวนี้ไปได้เลย ตัวนี้ 38 24 40 ค่ะ 38 24 40 นะคะ พี่ๆดูทรงของเขา ตัวนี้ใส่ทำงานองค์กรใส่ทำงานแบบข้าราชการหรือหน่วยงานอะไรอะ่ะ มันเรียบร้อยมากเลยอะค่ะพี่ๆขาหาเดรสสักตัวที่แบบไว้ใช้ทำงานแบบเกือบจะทุกโอกาสอะ่ะ หนูแนะนำจริงๆนะในคลิปวิดีโอเนี้ยใส่ได้เกือบทุกตัวเลยค่ะพี่ๆขา ตัวนี้ 32 26 ฟรี 32 26 ฟรีค่ะ เป็นสีขาวสวยมากใหม่มาก พี่ๆดู สีขาวสวยใหม่มากนะคะ เมื่อกี้เป็นด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บนะคะ ด้านหน้าจะมีซับให้นะคะ พี่เห็นรอยซับไหม สวยเซ็กซี่ในเวลาเดียวกันนะ ตัวนี้ความยาวประมาณเลยเข่ามา 2 นิ้วนะคะ ตัวนี้เลยเข่ามา 2 นิ้วนะ32 26 ฟรีค่ะ ตัวต่อไปค่ะน้อง ตัวนี้เป็นสีเหลืองนะคะ เป็นสีสดใสเนาะ34 28 ฟรี34 28 ฟรีค่ะ ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บนะคะ ตัวนี้โอ้ยแล้วก็มีการแต่งคอค่ะ ซึ่งน่ารักมาก มีการแต่งคอแบบน่ารักน่ารักนะคะ พี่ๆคนไหนนะ อยากซื้อไปฝากลูกฝากหลานนะ ตัวนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ ตัวต่อไปได้เลยค่ะ อุ้ย ตัวนี้ออกแนวเจ้าหญิงหน่อยๆนะ34 30 46 ค่ะ34 30 46 นะ ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บค่ะพี่ๆ ผ้าเนื้อเงาเนื้องามมากนะคะ โอ้พี่ดูความเงาของผ้าดิ พี่ๆคนไหนนะชอบตัวไหนในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ทักหาหนูได้เลย ทักก่อนมีสิทธิ์ก่อนโอนก่อนได้ก่อนแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะเพราะมันมีอย่างละตัวเด้อ ตัวนี้นะคะ40 38 44 40 38 44ค่ะเป็นเดทออกแนวตรงๆปล่อยๆนะคะพี่ๆค่ะใส่นอนได้ใส่อยู่บ้านได้ใส่ออกไปข้างนอกก็สวยนะคะตัวนี้ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้เป็นสีม่วงเป็นผ้าออกแนว ผ้าชีฟองหน่อยๆนะคะเป็นซิปซ่อนตะเข็บด้านหลังค่ะตัวนี้34 28 42 34 28 42นะคะหนูให้ดูงานชัดๆนะ งานสวยนะคะตัวนี้เป็นเดทออกแนว ทรงปล่อยๆหน่อยๆนะคะตัวนี้ลมพัดมาไม่โป๊นะพี่ๆนะ ตัวต่อไป เนี่ยมันมีงานสวยๆแบบนี้หลงมาแล้วถ้าหนูใส่ได้นะไม่เหลือถึงพี่ๆแน่นอนเด้อ32 28ฟรี32 28ฟรีค่ะพี่ๆค่ะเป็นเดทแขนกุดนะด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บตัวนี้เป็นงานเขาเรียกว่าอะไรนะงานปักค่ะพี่ๆค่ะเป็นงานปักที่สวยมากๆอยากสุภาพหาเสื้อคลุมสักตัวนะคะ พี่ดูงานดิ อยากสุภาพหาเสื้อคลุมใส่สักตัวนะคะคือสวยเลย ตัวนี้36 30ฟรี36 30ฟรีนะคะเป็นมินิเดทแขนกุดเหมือนกันค่ะพี่ๆค่ะ เป็นซิปซ่อนตะเข็บนะคะคือใช้งานง่ายค่ะตัวนี้เลยเข่ามาประมาณนิ้วหนึ่งค่ะนิ้วชี้หนูนะพี่ๆนะ พี่ๆดูดิงานสวยมาก มีความเซ็กซี่แล้วก็ความเรียบร้อยในเวลาเดียวกันค่ะพี่ๆค่ะ ขออภัยค่ะ ตัวนี้36 30ฟรี36 30ฟรีค่ะตัวนี้นะคะ อ๋อเมื่อกี้หนูบอกใส่อันนี้แล้วเนาะ28 32ตัวต่อไปค่ะ สวยมาก เป็นเดทแขนกุดเป็นงานปักนะคะเป็นงานเซ็กซี่ด้วยอ่ะพี่ต้องใส่ซับในข้างในนะคือมันเป็นเดทที่เซ็กซี่แล้วก็สวยในเวลาเดียวกันค่ะตัวนี้34 30ฟรี34 30ฟรีอู้ไม่รู้จะซื้อไปทำไมก็ซื้อไปเหอะพี่ มันถูกมากดูดิพี่ๆด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บนะคะ ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บนะ เลยเข่าหนูประมาณ2นิ้วนะคะพี่ๆขาสวยมากตัวต่อไป ตัวนี้มีความเรียบร้อยนะคะ มีการเล่นดอกไม้อยู่ตรงอกนะพี่ๆนะ เป็นเดรสสองสีค่ะ 30 26 34 30 26 34 ค่ะ เน้นความเรียบร้อยมาเอาตัวนี้นะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้ก็เรียบร้อยเหมือนกันค่ะพี่ๆค่ะ 34 28 36 34 28 36 ค่ะ อันนี้คือเรียบร้อยมาก ใส่ทำงาน ใส่ออกงาน สวยเลย หรือใครที่แต่งตัวภูมิฐานอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ก็ใช้ได้เลย32 24 ฟรี 32 24 ฟรีค่ะพี่ๆค่ะ ตัวนี้เป็นสีออกฟ้าหน่อยนะคะ เป็นงานปักค่ะพี่ๆ ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บนะคะ คือใส่ง่ายแน่นอนนะ พี่ๆคนไหนชอบแต่งหน้าก่อนใส่เสื้อผ้านะคะ ก็พอมันมีซิปซ่อนตะเข็บอยู่ข้างหลังอะพี่ๆ มันใช้งานง่ายมันใส่ได้เลย ตัวนี้นะคะ 34 32 46 34 32 46 ค่ะพี่ๆค่ะ เป็นเดทนะ เป็นเดทออกแนวเรียบๆนะคะ เดทออกแนวเรียบๆนะ ตัวนี้ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้เป็นสีขาว สีขาวสวยมาก 36 32 42 36 32 42 ค่ะ เป็นเดทออกแนวเรียบๆนะคะ พี่ๆค่ะ เป็นสีขาวครีมค่ะ ด้านหลังเขาจะมีซิปนะคะ ด้านเนี้ย แต่มันดูเก๋ไปอีกแบบนะคะ พี่ๆ มันไม่ได้ดูแบบเชยนะ ตัวนี้ความยาวประมาณเข่านะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ นี่ใครอยากใส่ไปทะเลเด้อ มาเอาตัวนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าออกแนวซาตินชีฟองผสมกันไปเลย คือเนื้อผ้าดีมากนะคะ ใส่ไปทะเลสวยๆเลยค่ะ ตัวนี้ซื้อใหม่หรือขึ้นห้างมี 500 นะคะ ตัวนี้ 36 32 ฟรี 36 32 ฟรีค่ะ นี่ใส่แล้วความยาวก็เลยเข่ามาหน่อยเนาะ ตัวนี้น่ารักมากค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเดรสแขนกูด มีลายตารางสีขาวนะคะ ลายตารางสวยมาก ตัวนี้นะคะ 32 26 36 32 26 36 ค่ะพี่ๆ มองอีกมองดูดีๆนะ ตัวเนี้ยมันเรียบร้อยมากเลยนะคะ ลมพัดเราไม่โป๊นะตัวนี้ ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บนะคะ สวย ตัวต่อไปค่ะ เน้นความเซ็กซี่หน่อยๆนะคะ ต้องสีแดงตัวนี้เลย เรารักกันแล้วก็มีชมมีหัวใจด้านหลังนะคะ ตัวนี้ 32 26 ฟรี 32 26 ฟรีค่ะพี่ๆค่ะ มีความเซ็กซี่นะคะ ตัวนี้ ตัวต่อไปค่ะ เอ้าตัวนี้เงามาก ตัวนี้เหมาะกับการออกงานกลางคืนนะคะ 32 28 44 32 28 44 ค่ะพี่ๆ ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บนะ แล้วก็ มี เขาเรียกว่าอะไรนะ ผ้า ตรงแขนหนูไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรค่ะ ความยาวก็เลยเข่ามาหน่อยนะพี่ๆ ตัวนี้ใส่กำลังสวยเลย ใครหาชุดออกงานกลางคืนที่แบบเงาๆหน่อยนะคะ ตัวนี้ได้นะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้ใส่ทำงานนะ ออกแนวเรียบๆหน่อยนะคะ36 32 ฟรี 36 32 ฟรีค่ะพี่ๆค่ะ เนื้อผ้าเขาเป็น อีกแล้วค่ะ สวยด้านหลังมีซิปนะคะ พี่ๆขาด้านหลังเขามีซิปนะ ใช้งานง่ายใส่ง่ายค่ะ ตัวนี้ ความยาวเลยเข่ามาหน่อยนะคะ ตัวต่อไปค่ะ พี่ๆคนไหนนะ อยากหาเสื้อขาวนะคะ ไว้ออกงานหรือว่าไว้ใส่ทำบุญนะ ต้องตัวนี้ได้เลยค่ะ36 30 44 36 30 44 นะคะ ตัวนี้ความยาวเลยเข่ามาหน่อยค่ะกำลังอยู่ในโทนของสีสุภาพของชุดสุภาพนะคะ พี่ๆคนไหนนะใส่ได้มารับสีขาวได้เลยค่ะ ตัวนี้ 36 32 ฟรีนะคะ 36 32 ฟรีค่ะ ตัวต่อไปค่ะเนาะ โอ้ตัวนี้เซ็กซี่แล้วก็เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ให้ความรู้สึกเป็นผ้า2ชิ้นมีความเงาๆหน่อยนะคะ32 26 ฟรี 32 26 ฟรีค่ะพี่ๆค่ะตัวนี้ มาให้ดูงานชัดๆนะ พี่ๆดูงานเขาสิ งานด้านหน้าด้านหลังสวยมากเลยค่ะ ตัวต่อไปเลยค่ะ ให้ดูชัดๆ ตัวนี้จะออกแนวลายๆหน่อยนะพี่ๆนะ แต่ก็ให้ความรู้สึกสวยโดดเด่นนะคะ ตัวนี้อก 34 32 46 34 32 46 นะคะ สวยๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ ตัวนี้ กำลังน่ารักเลยนะ หนูอัปเดตเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอาละค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ พี่ๆชอบตัวไหนนะคะ ทักแชทหาหนูได้เลย คือมันมีอย่างละตัวหนูให้สิทธิ์พี่ๆที่โอนก่อนนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบพระคุณค่ะ